สวัสดีครับท่านผู้ชมผมແບກື คือตอนนี้เอ่อกำลังมาถึงวังเวียง
โอ้ย ดึงผมเอื่อย
อ้าวผิดกันแล้วเนาะน้องกับเอื้อยผิดกันแล้วยาออกกล้องอย่าผิดกัน แน่หายแล้วท่านผู้ชมคือตอนนี้กำลังมาวังเวียงนะเมื่อวานนี้ก็ได้อยู่อ่า รีสอร์ทไป อยู่รีสอร์ทแต่ตอนนี้ก็มาวังเวียงแล้วพานิต้ามาลิน
หน้า
วังเวียง มาครบชุดนะครอบของครอบครัว
สบายดี
แล้วก็พี่สองพี่สาวน้องชายไม่เคยมาจากเถื่อวังเวียงไว้สั้น ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนี่บรรยากาศโคตรดีนะท่านผู้ชม วันด้า
อีกสองร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ทำโพค่ำโรด
โรงเรียนของเราไหน โรงเรียนของเราไหนและ
น่านถึงแล้วทำภูคำ นี่ไงท่านผู้ชมบรรยากาศมัน นี่บรรยากาศวังเวง บรรยากาศเอออันนี้ไม่ได้มาดนเลยนะเกือบจะเป็นปีแล้วไม่ได้มาเนี่ย
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ทำโพค่ำโรด
เงินเงินเงิน
นี่ ถึงแล้ว
เงินนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โบกโบก
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โบก
ถึงแล้วนะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศ
มาแมงมัน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นน้ำกัน
เอาตัวนี้แทนซะ
ฮ้อนๆแบบนี้ต้องเล่นน้ำ
พอมีมันสิเหตุ
เอาถึงแล้ว เอาประตูรถก็ไม่อัด ไป ไปเลยทีมงานบ้านนอกโปรดักชั่น
ก็ว่าว่า บอบอเป็นยัง
หมวกกับบริษัททั้งหนา
ยังไปทางที่เดือแดดเลยนะเว้ย
คุณต้าก็อุ้มแพ้อยู่ ไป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 เลยนี่เนาะเอา เขาเป็นมือกล่องเองเนาะมือนี้
กูก็ว่าพี่
เฮ้ย จะได้ต้า จะคือห่อแพ้เลยใช่อยู่ พวกแม่จะถือไห้มันเห็ดปึกฉึกอยู่ คือมาจะดงนี่
โอ้ย แม่พี่
โอ้ยตายแล้ว
แม่จะรีบคอยนำด้วย
วันด้า
อ่ะพอบิ๊กดีๆนี่ไม่ไม่
ไม่ยังจะถือเลยนะ
บิ๊กไม่ไม่
ฮะ
เอา
น้ำซุปเอาบ่ เอาเดี๋ยวพาทุกคนย่างเข้าไปก่อนนะทุกคน ผ้าอัดปากกับบไดีไซน์เนาะเพราะว่า มันธรรมชาติมันจะไม่ต้องใส่ผ้าอัดปากก็ได้ แต่ว่าบังหนาว่าอย่างเขาจือหนาหน่อยหนึ่ง ไปบ้านด้าไป ครั้งแรกนะท่านผู้ชมพา ฮะ อุยจะใส่ผ้าอัดปากเสือจะยันโควิด ตำรวจบ่ยันบ่ซะ ไว้ตายเลย ลิ้นบ่น้ำ มือ ไว้สุดยอดความน่าเป็นตาหลินกันอยู่นี่แหละ เข้ามาแล้วเนาะปกตินี่คนหลายเลยแหละ แต่ช่วงนี้โควิดโอ้ยตอนติด ช่วงนะคันซ้ำนี่นี่แบบ ย่างไว้เลยนะ คนมันหลาย นี่เป็นช่วงโควิดซื่อๆนี่
แล้วก็ยานหินมันโยดทับโอ้กระปูเว้ย
โอ้ ยายชิ้นอยู่ทับ คือบ้านนอกแท้ เดบอลเข้าดินน้ำโดดได้กะบ่โดด
วะ
ฮะ
ไฟสิโดด
เอ้าขึ้นกงไม้โดดก็เบิ่งดิสิไปโดดให้เบิ่ง
วะ
สีผ้านี่ก็เบิ่งดิ
ไปน่ะ
ไปตา
กูยามจะเฮ
ดีแล้วมันยังแดดเนาะฝนบ่ตก ป้าก็หลายเลยตา พี่ตาสิไปย่างบนกระปู นั่งตูบเอาเนาะ นั่งตูบหรือนั่งเรือแพ นี่คือคนบ้านนอกไม่เคยเห็นปลานะท่านผู้ชม ดูปลาโคตรเยอะเลยนะ ปลาเยอะ สองเสี่ยวถือกันขนาด น้ำใสปลาเยอะมากเลยดูปลาแล้วนี่ คือปลาทั้งนั้น คนไม่เยอะนะถ้าปีใหม่หลายอยู่ นิต้า เจ้าอยากกินน้ำบ่
แต่ว่าบ่มีเสือสู้จีบ
ได้ใส่สีพ่อให้เศร้า เดี๋ยวจะพาน้องชายไปเล่นน้ำไปโดดบ่อนั่นนะท่านผู้ชมผมเคยมาอยู่
เขามีเสือสู้จีบอายุ
ไปแล้วเนาะสองเสี่ยว มันมันกล้าโดดแต่บ่ส่งว่ามันสิโดด เอาไหมขึ้นไหม ขึ้นตา ขึ้นไหม เอาคนนั้นมันสิกล้าโดดเอาลองเบิ่งเนาะ ขึ้นไปแล้วบ่กล้า ตาบ่พี่ตา
งูยาน
เอา เอาไหม แน่ กูบอกแล้วมันบอกกล้ามันว่าสูงแท้เอาน่ะ เอาไหมล่ะ แน่ บอกกล้าแล้ว เอาไหม เอาโดนไหมล่ะ แน่ กูว่าแล้วมันบอกกล้า โดดโลด บอกกล้าเนาะ ตาบอกเจ้าโดดนะ โดดแล้วนะ อุ้ยมันจังจันตา บอกกล้าโดดเนาะเพราะแต่ปากว่าสิโดดแต่บ่โดด เอาคือบ่โดดแหละ ฮะ ฮะ ไม่แบะยังเขาโดดอยู่เดี๋ยวนี่มึงก็แคสตั้งก่อนนี่ จะมีไม่แบะยัง เลิกบ่ อยากกินนะจ้าแล้วเสือจะมา คนก็บ่อยากลาไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ที่หยั่วมันโดดนะแม่ล่ะ สูงย้ำแน่มึงที่มันสูงนี่ใส่ คุณยังโดดทั้งมึงกล้าสิโดดทั้งเบิ้ง
เอาเบิ่ง
บ่กูจะไปเปลี่ยนเครื่องยังหน่อยโดดไหม เต้นน้ำกับมีเนาะ โดดไหม บ่กล้า โอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่องมาก่อนเนาะ โอ้ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็ กลับแล้วนะ จะไปลิ้นบอลใหม่ดีกว่าวันนี้มันหนาว ผมก็ไข้แน่ก็ไม่สามารถโดดน้ำได้ ดูบรรยากาศก็งามแหงอยู่ แต่มันไม่สามารถเล่นน้ำได้ดูเสียงผมเปลี่ยนเห็นไหมเนี่ยผมไข้แหง เดี๋ยวขับรถก่อน อือเขาเล่นรถอันนี้ท่านผู้ชม จะกลับแล้วนี่ มื้ออื่นก็ยังนอนอยู่นี่คืนหนึ่งอยู่นะ มวนบ่ตา ฮะ มวน มวนบ่บันดาเอาหยาดขนมกันเลยเนาะ
อันนั้นบอไป
บันดาบ่มวนปานใดเนาะ
ประตูหัว
บู คือแบบพวกฝากรถอยู่นี่เลยนะ
ไอ้ ແບກື สบายดีเขาได้
จ้า
ได้บ่